ผัวฝรั่งรังเกียจครอบครัวเรา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เอ่อ ฝรั่งที่ฝรั่งหลาย ๆ คนนะที่เขาได้ไปทุ่มเทปลูกบ้านปลูกช่องสร้างฐานะ เหมือนกับสร้างบ้านสร้างช่องให้กับ เอ่อ พ่อแม่ของเมียทางประเทศไทยนะ ก็เวลาเขาเจอเหตุการณ์อย่างงี้ เขาก็จะ จะเป็นแบบที่น้องคนนี้เขาเจอ แต่น้องเขาเป็นคนกลางไง การที่ว่าพ่อแม่เราเป็นอย่างงี้เราก็ให้อภัยได้ พี่น้องเราเป็นอย่างงี้เราก็ให้อภัยได้ แต่สำหรับฝรั่งอะเป็นเรื่องปกติที่เขาไม่อภัย ถึงแม้จะเป็นพี่น้อง ถ้าเป็นพี่น้องเขา เขาก็ไม่ให้อภัย เขาไม่เหมือนอย่างเรานะ เรายังมีความผูกพัน เอ่อ การเป็นพี่น้อง เอ่อ การ การเป็นพ่อแม่กัน ยังไงเขาก็แม่เรา ยังไงก็พ่อเรา ถึงแม้จะผิดพลาดไปบ้าง ถึงพ่อแม่จะโกหกเรา แต่นานไปเข้าเราก็ให้อภัย แต่สิ่งที่มันเป็นแผลในใจของฝรั่ง คือพ่อแม่เราโกงเขา เป็นมิจฉาชีพที่ไว้ใจไม่ได้ อยากจะแก้ปัญหานี้อย่างไร อ่ะ มาฟังเรื่องน้องเขานะ น้องเขาบอกว่าน้องเขาเนี่ยแต่งงานมากับฝรั่ง ซึ่งก่อนที่จะแต่งงานกับฝรั่งเนี่ย น้องเขามีลูกติดหนึ่งคน คือเด็กเนี่ยไม่ยอมมาต่างประเทศ ฉะนั้นในเมื่อเด็กไม่ยอมมาต่างประเทศ เด็กก็อยู่กับตากับยายที่บ้านที่ต่างจังหวัด คือน้องเขาก็เลยคุยกับสามีว่า เออ ลูกฉันเขาไม่อยากมา เขาอยากอยู่ที่นั่น อยู่กับตากับยาย คือ เออ น้องเขามีลูกเนี่ย ตอนที่เขามีลูกตั้งแต่ เอ่อ ยังอยู่กับสามีไทยเนี่ย ลูกก็อยู่กับตากับยายมาตลอดทุกคน แล้วตอนนี้เวลาเลิกกับสามีไทยไป ก็ เอ่อ ลูกก็ยังอยู่กับตากับยายไง แล้วคราวนี้พอมีผัวฝรั่ง อยู่ๆ เขาเลี้ยงมาจนโตอะ เก้าขวบ สิบขวบแล้ว แล้วตอนนี้เราจะไปเอาลูกมาอยู่กับเรา ซึ่งลูกไม่เคยอยู่กับเราเลย ตั้งแต่จำความได้ ได้แต่ เอ่อ นานๆไปหาครั้งหนึ่ง ฉะนั้นความอยากจะอยู่ใกล้กับเรามันก็ไม่มี แล้วเขาก็ไม่ได้มีความใฝ่ฝันที่ว่า อุ๊ย อยากจะไปอยู่เมืองนอกกับแม่ เขาก็ไม่มี เขาก็จึงอยู่กับตากับยาย และน้องสาวน้องชายของน้องเขา คราวเนี้ยบ้านเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีฐานะอะไร น้องเขาก็เลยคุยกับสามีว่า เออ เธอ ลูกฉันก็อยู่ที่นั่น เขาก็เลี้ยงดูลูกให้ฉัน คือน้องเขาก็ส่งเสียเงินทองนั่นแหละ มีผัวฝรั่งก็ส่งเสียเงินทองให้ลูกให้แม่น่ะ เรื่องปกติ แต่บังเอิญครอบครัวมันเป็นครอบครัวใหญ่ไงทุกคน น้องสาวก็อยู่ที่นั่น น้องชายก็อยู่ที่นั่น แล้วต่างคนก็ต่างมีผัวมีเมีย แต่ก็อยู่ในครอบครัวนั้นเป็นครอบครัวใหญ่ คือครอบครัวใหญ่เนี่ยแทนที่ว่า เอ่อ น้องชายกับน้องสาวเนี่ย เอ่อ จะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ค่ากินค่าอะไร พ่อแม่ไม่ต้องออก เอ่อ ให้กับ ให้พ่อแม่ไม่ต้องออก เอ่อ น้องสาวน้องชายเป็นคนออกเสียคนเดียว มันก็แบบนั้นก็จะดี แต่มันไม่ใช่ไงทุกคน ก็คือออกแนวว่า เงินเธอเงินฉัน อันนั้น อันนั้นก็แม่ก็เลี้ยง เลี้ยงลูกของพี่สาว แม่ก็ เอ่อ จะมากินมาอยู่กับเราคนเดียวก็ถือว่าเอาเปรียบนี่ น้องชายน้องสาวคิดแบบนี้ แต่น้องเขาก็พยายาม เขาไม่พูดเรื่องนี้ให้สามีฟัง เขาก็แบบว่า เออ ลูกฉันอยู่ที่นั่น ฉันก็ต้องส่งเสียรับผิดชอบ แล้วแม่ฉันก็ไม่ได้มีฐานะที่ดี และน้องเขาก็พยายามปิดบังว่าครอบครัวเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหลายคน คราวนี้น้องเขาก็เลยคุยกับสามีว่า ในเมื่อลูกฉันอยู่ที่นั่น ฉันอยากจะไปปลูกบ้านให้พ่อแม่ใหม่ ซึ่งบ้านเนี่ยมันก็เป็นบ้าน เอ่อ ต่างจังหวัดที่มันผุๆพังๆอะนะ มันยังไม่ได้ซ่อมดี เพราะว่าต่างคนก็ต่างไม่มี ไม่มีเงินน่ะที่จะมาซ่อมบ้านซ่อมอะไรอย่างเงี้ย ก็อยู่ อยู่กันไปตามประสา น้องเขาก็เลยคุยกับสามี สามีเขาก็ เขาก็เห็นด้วย เขาก็ว่า เออ เวลาฉันไปเนี่ย ฉันก็จะได้ไปพักที่นั่น ฝรั่งก็เลยเริ่มคุยกับเมียตัวเองว่า เออ งั้นก็เอาแปลนบ้านมาดูซิว่าเราจะปลูกบ้านแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เอ่อ การปลูกบ้านฝรั่งเขาก็ไม่ได้มี เอ่อ ไม่มีน้ำใจนะ คือเขาก็ปลูกบ้านหลังใหญ่เลย ทุกคนมี มีห้องของตัวเอง น้องสาวน้องชาย น้องสาวก็มีห้องนึง น้องชายก็มีห้องนึง ต่างคนต่างมีห้อง เพราะว่าเขายังไม่ได้มีลูกนะ น้องสาวกับน้องชายเนี่ย เขาว่าน้องเขาให้เหตุผลว่าเขา เอ่อ น้องสาวกับน้องชายเนี่ย เขาไม่ได้อยู่บ้านตลอด เขาผลัดกันดูแลแม่ ถ้าน้องชายไม่อยู่ก็น้องสาวอยู่ ถ้าน้องสาวไม่อยู่น้องชายอยู่อะไรประมาณนี้ ก็ฝรั่งก็วางแผนปลูกบ้านอย่างดีให้เลย เพื่อว่าเวลาตัวเองไปก็จะมีห้องหนึ่งห้องหนึ่งสำหรับได้พักอาศัย ก็วันนี้เมื่อวางแผนกันเสร็จอะไรกันเสร็จ ฝรั่งก็เริ่มส่งเงิน ก็เขาก็มีที่ดินเปล่าอยู่ คือบ้านหลังนั้นยังไม่ได้รื้อนะคะทุกคน หลังเก่าอะ ก็มีที่ดินเปล่าอยู่ เขาก็เลยไปปลูกที่ที่ดินเปล่าผืน ผืนนั้น ซึ่งที่ดินผืนนั้นเป็นที่ของพ่อแม่ เป็นที่ของพ่อแม่ น้องเขาก็รู้ว่า เออ นี่เป็นที่ของพ่อแม่ เออ มันเป็นที่ดินเปล่าที่ว่าสามารถปลูกบ้านได้อีกหลังหนึ่ง ก็เลยไปปลูกบ้านตรงนั้น ส่วนพ่อแม่ก็ยังอยู่บ้านหลังเก่าจนกว่าบ้านจะเสร็จ ก็ถ่ายรูปที่ดินมาให้ดูแบบนั้นแบบนี้ เออ ที่ดินขนาดนี้ เออ สร้างบ้านได้ขนาดไหน แล้วฝรั่งก็เคยไปเยี่ยมที่บ้านมาแล้ว แต่ก็ไม่สามารถที่จะนอนที่บ้านได้ เขาก็ต้องไปนอนโรงแรม คราวนี้เขาก็คิดว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่กันระยะยาว คืออยู่กันตลอดชีวิตนั่นแหละ ฝรั่งเขาก็คิดวางแผนอนาคตอะนะ ต่อไปถ้าฉันเกษียณฉันก็จะได้ ถ้าฉันเกษียณพ่อแม่เธอก็อาจจะยังก็ไม่อยู่แล้ว ฉัน ฉันจะได้ไปอยู่ที่นั่น แล้วน้องเขาก็บอกว่า ถ้าเกิดว่าน้องชายน้องสาวฉัน เอ่อ เขามี มีลูกมีเต้า เขาก็คงไม่อยู่ตรงนี้หรอก เขาก็คงจะย้ายไปอยู่ที่อื่น ตอนนี้ที่เขาอยู่ตรงนี้เพราะว่าเขายังไม่มีลูกมีเต้า แล้วก็ผลัดกันดูแลพ่อแม่ เหตุผลของน้องเขาเป็นแบบนี้ ฉะนั้นฝรั่งเขาก็ไม่ได้คิดอะไร เขาก็คิดว่าถ้าเขาถึงวัยเกษียณ เขาจะกลับไปอยู่ประเทศไทยกับน้องเขา ถ้าถึงเวลานั้น เอ่อ พ่อแม่ก็คงจะไม่มีชีวิตอยู่แล้ว เพราะฝรั่งอายุแค่ สามสิบ กว่าเอง แต่ก็วางแผนถึงขั้นบั้นปลายชีวิตประมาณนั้น เขาก็ทำงานเก็บเงินขยันทำงานเก็บเงิน แล้วก็ส่งไปเรื่อยๆ เพื่อให้สร้างบ้านอันนั้นอันนี้อันนู้นอันนี้ คือจริงๆฝรั่งอยากให้สร้างกับบริษัท น้องเขาบอกอยากให้สร้างกับบริษัท เซ็นสัญญากับบริษัทเลย เพราะว่าบริษัทเนี่ยมันจะมีสัญญาเป็นภาษาอังกฤษ ให้ทำภาษาอังกฤษก็ได้อย่างนั้นงี้ แต่น้องเขาบอกว่าถ้าเกิดจ้างบริษัทมันแพง น้องเขาก็เลยจะจ้างผู้รับเหมาที่เขารู้จัก ซึ่งเป็นญาติน้องเขาเอง เอ่อ ก็จะได้ราคาถูกขึ้นมาครึ่งหนึ่ง ฝรั่งก็ ก็เห็นด้วยตรงนี้ แต่ว่าสัญญาการว่าจ้างหรืออะไรเนี่ย ก็ไม่เห็น เพราะจริงๆนะเป็นญาติกันน่ะ ต่างจังหวัดน่ะ เขาก็ไม่ได้ทำสัญญาไงทุกคน อันนี้น้องเขาก็ส่งแต่เงิน ส่งแต่เงิน ฝรั่งก็ส่งแต่เงินไปอันนั้นอันนี้ ตีราคากันแล้ว อ้าว อัน เอาบานปลายตรงนู้นตรงนี้ ตรงนี้ตรงนั้น ส่งไป ถึงคราวที่ฝรั่ง เอ่อ บ้านใกล้จะเสร็จ ก็ส่งเงินไปตลอด ฝรั่งไม่ได้ ไม่ได้ดูเลยว่า เออ เขาสร้างถึงไหนแล้วอะไรนะ พ่อแม่ก็ไม่ได้มาอัปเดตให้ดูสักเท่าไร ก็มีถ่ายมาให้ดูบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้เห็นว่าทั้งพื้นที่บ้านออกมาลักษณะนี้อย่างงี้ ก็ไม่ได้เห็นทั้งหมด ก็บางทีก็ถ่ายหลังคา บางทีก็ถ่ายฝา มันก็ไม่ได้เห็นว่าตรงนู้นตรงนี้เป็นอย่างไร พอไปถึงจริง ๆ ฝรั่งกับน้องเขาเนี่ยบินไป เพราะว่ามันใกล้จะเสร็จแล้ว เออ เพราะตามที่เขาถ่ายทอดกันมาว่าใกล้จะเสร็จแล้ว น้องสาวก็บอก เออ บ้านสวยอย่างงั้นอย่างงี้ เออ บ้านดูดีอย่างงั้น ก็คุยกันเป็นเรื่องเป็นราว น้องสะ น้องเขาก็ไปเล่าให้สามีฟัง เนี่ยนะ น้องฉันก็ว่า เออ บ้านสวยบ้านดีนะ อย่างงั้นอย่างงี้ ถ้าเขา เอ่อ อนาคตถ้าเขา เอ่อ มีลูกมีเต้าเขาแยกออกไปก็ เอ่อ ลูกเราก็จะมีห้องอีกห้องหนึ่ง อะไรประมาณนี้ ก็ ก็คุยกันในฐานะครอบครัวน่ะว่าบ้านน่ะใกล้จะเสร็จ คือออกมาโดยประมาณการว่าบ้านใกล้จะเสร็จ คราวนี้ธรรมดาแล้วพ่อแม่บอกว่า บ้านเสร็จแล้วค่อยกลับมา อย่าเพิ่งกลับมาตอนนี้ เพราะว่า เออ มันต้องใช้เงินเยอะ ฝรั่งก็บอกเขาไม่ค่อยมีเงิน เขาส่งเงินไปปลูกบ้านเนี่ย เขาก็ไม่มีเงินพาน้องเขากลับไปประเทศไทย คราวนี้ เอ่อ เขาก็มีเงินก้อนหนึ่งสำรองไว้สำหรับว่า เออ เขาไม่ได้ไปประเทศไทยนานแล้ว ก็เลยอยากไปประเทศไทย และอยากไปดูบ้านด้วยทุกคน พอไปจริง ๆ แล้วบ้านเนี่ยมันมีแต่ตอ มันมีแต่ตอ มีแต่เสาขึ้นโด่เด่ ไอ้ที่แม่ถ่ายหลังคามา ไอ้ที่แม่ ที่ คือแม่น่ะไม่ได้ <tsk> รู้ประสีประสาอะไร เล่นกล้องเล่นอะไรไม่เป็น แต่ว่าคนที่ถ่ายมาก็คือน้องสาวและน้องชายที่ถ่ายมาให้ดูฝาบ้านบ้าง หลังคาบ้าง แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่ของเราเลย ไม่ใช่ของเราเลย ด้วยความที่เราไว้ใจ เราก็คุยกับแต่ครอบครัว เราไม่เคยไปถามญาติที่เขารับเหมาเลยว่า เออ ทำถึงไหนแล้ว ไม่เคยถาม ก็ด้วยความไว้ใจ ก็พอจะไปจริง ๆ แล้วมันมีแต่เสาขึ้น บ้านไม่มี แล้วเงินที่เขาส่งไปอะอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน ตอนนี้พอไปปุ๊บฝรั่งก็โมโหว่าทำไมมันมีแค่นี้ เงินที่เขาส่งมา เงินเขาอะหยาดเหงื่อแรงงานเขา เขาคิดว่าเขาจะวางแผนอนาคต เขาอุตส่าห์ปลูกบ้านให้พ่อแม่ เขาอุตส่าห์ปลูกบ้านให้ลูกเราอยู่ แต่เรื่องเป็นอย่างงี้ เขาก็ต้องโกรธเป็นเรื่องปกติธรรมดา ฝรั่งโกรธพ่อแม่น้องเขามากที่ทำอย่างงี้ ทุกคนรู้ไหมคะพ่อแม่ทำอย่างไร พ่อแม่เอาเงินที่ฝรั่งส่งมาเนี่ยไปซื้อรถ ซื้อรถค่ะ ให้น้องชายและน้องสาว ทุกคนมีรถแต่ไม่มีบ้าน มีแต่เสาตั้งขึ้นมา เพราะน้อง ๆ เพราะน้องสาวและน้องชาย เอ่อ หว่านล้อมแม่ว่า นี่แม่เล่าให้ฟังนะคะ หว่านล้อมแม่ว่าเอาเงินอันนั้นน่ะมาซื้อรถก่อน ล แล้วเขาน่ะค้าขายได้ เขาก็จะเอาเงินนี้มาสร้างบ้าน ถ้าอันนู้น เอ่อ สามีฝรั่งของน้องเขาเนี่ย เอ่อ มีเงินไม่พอสร้างไม่เสร็จ เขาก็จะจัดการตรงนี้ด้วยตัวเขาเอง เพราะว่าเขาเอาเงินอันนี้ไปซื้อรถมาแล้ว แต่พอเรื่องจริงแล้ว ซื้อรถมาแล้ว มันก็ไม่มีเงินที่จะมา มาทำตรงนี้ไงทุกคน แล้วคราวเนี้ยฝรั่งเขาก็โกรธ เอ่อ น้องเขาไม่รู้จะพูดยังไง เพราะว่า อ พ่อแม่ทำแบบนี้แล้ว น้องเขาก็เล่าความจริงว่า ให้ฟังว่า เออ น้องบอกแบบนี้นะ เพราะว่ากลัวว่าถ้า เออ มี มีเงินทำไม่ตลอดแล้ว บ้านไม่เสร็จจะทำยังไง เขาก็เลยเอาเงินนี้ไปซื้อรถมาก่อน เพื่อจะไปค้าขาย ต่อไปอนาคตถ้าเกิดว่าเธอไม่มีเงินที่จะสร้างบ้านต่อ เขาก็จะมาสร้างบ้านต่อ ซึ่งฝรั่งไม่พอใจตรงนี้ เพราะฝรั่งเขาให้เงินมาสร้างบ้าน ไม่ได้ให้เงินมาให้น้องๆมาซื้อรถ เขาว่า เอ่อ ครอบครัวว่า ครอบครัวเธอเป็นมิจฉาชีพ ฉันจะไม่เหยียบบ้านเธออีก แต่เขาก็ยังอยู่กับเมียเขานะคะทุกคน เขาก็ยังอยู่กับเมียเขา แต่ตอนแรกเลยก็ทะเลาะกันใหญ่หลวงมากว่า โอ๊ย ทำไมพ่อแม่เธอเป็นแบบนี้ อะไรอย่างงี้ ก็คือฝรั่งตัดขาดจากพ่อแม่พี่น้องของน้องเขาเลย ตอนเนี้ยคุณ น้องเขาเป็นคนกลาง บางครั้งพ่อแม่เดือดร้อนจริง ๆ ก็ตัวเองก็ลำบากใจที่จะหาเงินส่งไปให้ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำงาน น้องเขาทำงานบ้างไม่ทำงานบ้าง เพราะร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง และลูกน้องเขาก็อยู่กับพ่อแม่ แต่ฝรั่งเนี่ยเขาไม่ส่งเสียให้แล้ว เขาตัดขาด เขาไม่ส่งเสีย เขาบอกเลย ถ้าเธออยากส่งเสียพ่อแม่เธอ เธอก็ไปทำงานหาเงินเอาเอง ฉันจะไม่ส่งเลยแม้แต่บาทเดียว ความทุกข์ใจก็เกิดอยู่กับคนกลาง แทนที่ลูกจะได้เงินทุกเดือน กลับไม่ได้ เพราะพ่อแม่ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง การที่ผัวบอกว่าพ่อแม่เราเป็นมิจฉาชีพ ถามว่าเราเสียใจไหม เราเสียใจ แต่พ่อแม่เราทำเช่นนี้จริงๆ ครอบครัวไหนที่เป็นเช่นนี้ถือว่าโชคร้าย เหมือนอย่างที่น้องเขาเป็น น้องเขาบอก หนูเป็นคนกลาง เวลากลับไปประเทศไทยที เออ หนูอยากจะไปรับพ่อรับแม่มาเที่ยวด้วยก็ทำไม่ได้ เพราะผัวไม่เอา หนูสามารถรับมาได้เฉพาะลูกหนูเท่านั้น ส่วนพ่อแม่หรือว่า เอ่อ อยากจะไปเยี่ยมพ่อแม่หนูสามารถไปได้คนเดียว แต่ก็ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ เพราะว่าเขา เขาไม่พอใจ เขาบอกเขามา เขาให้สามารถรับลูกมาได้ แต่เขาไม่เอาพ่อแม่พี่น้องเรา ไม่เอาจริงๆ ฝรั่งเนี่ยเวลาเขาตัดขาด เขาตัดขาดจริงๆนะคะลูก พี่จะบอกให้ ฉะนั้นในสิ่งที่ญาติพี่น้องพ่อแม่หนูทำเนี่ย มันพลาดอย่างมหันต์ เขานี่เป็นฝรั่งดีนะ เขาไปปลูกบ้านให้ อยากให้มีครอบครัวที่ดี เขาอยากจะ เอ่อ สร้างอันนู้นอันนี้ให้ เอ่อ อยากจะสร้างไว้เผื่ออนาคต เอ่อ เขาเข้าวัยเกษียณหรือเขามาเยี่ยมเขาจะได้พักบ้านนั้น นี่เขาอุตส่าห์อดออมเงินเขามาให้ มาให้ครอบครัวเรา แต่ครอบครัวทำ ครอบครัวเราเนี่ยทำกับเขาแบบนี้มันก็ไม่ถูกไง อืม มันก็ไม่ถูก อันนี้มันพลาดที่ครอบครัวหนูเป็นอย่างนี้ ถามว่า เอ่อ ตอนนี้หนูลำบากใจ ใช่ พี่เข้าใจหนูลำบากใจว่าหนูคือคนกลาง แต่พ่อแม่เราก็ผิดไง ทำอย่างไรคะที่จะให้พ่อแม่หนู เอ่อ พี่น้องหนูคืนดีกับสามีฝรั่ง โอ้ย ยากเลย จะพี่จะบอกให้ ฝรั่งน่ะ แม้กระทั่งญาติพี่น้องเขา เขายังตัดเลย แม้กระทั่งพ่อแม่เขา ถ้าทำไม่ดีทำไม่ถูก ถ้าเขาเห็นว่าไม่ใช่ เขาตัดนี่เขาตัดเลย เขาไม่ไปหาเลยทั้งชีวิตนะ ถึงเธอจะเจ็บป่วยโทรมาหาเขาก็ไม่ไปนะ นี่คือฝรั่ง ฉะนั้นหนูไม่ต้องคิดหรอกว่าจะทำให้เขาคืนดี ถ้าโชคดีอะอาจจะได้ แต่ถ้า แต่พี่บอกได้มันยาก เท่าที่พี่เห็นฝรั่งมานะ มันไม่ใช่ง่ายกับการที่จะไปคืนดีกับคนที่หลอกลวงเขา เงินของเขา เขาอุตส่าห์อดออมประหยัด ไม่ไปประเทศไทย ไม่ไป holiday ที่ไหน เพื่อจะเอาเงินไปสร้างบ้านให้ สร้างบ้านนี่ก็น้องชายก็อยู่ได้ น้องสาวก็อยู่ได้ ก็ยังจะโกงเขา อันนี้ถือว่าความ ความผิดพลาดอย่างมาก อย่าไปคิดว่าฝรั่งมันรวยจะตายเงินทองมันเยอะ แค่นี้มันเศษเงินมัน ไม่ใช่เศษค่ะ ไม่ใช่เศษเงินค่ะ เงินเขาแม้แต่ แม้แต่บาทเดียว สอง บาท สิบ บาท ก็คือเงินเขา ฉะนั้นเราจะไปคิดว่ามันเศษเงินเขาเรื่องแค่นี้เดี๋ยวก็ดีกัน เอามาก่อน เอ่อ เดี๋ยวถ้ารู้ เดี๋ยวก็โกรธไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ดีกัน ฝรั่งเขาไม่เป็นอย่างนั้น ก็ครอบครัวไหนน้องๆคนไหนที่เข้ามาฟัง เจอเหตุการณ์แบบนี้ น้องๆคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่จะทำให้สามีฝรั่งและครอบครัวกลับมาคืนดีกัน แต่สำหรับพี่นะเปอร์เซ็นต์น้อยมาก หนูไม่ต้องไปคิดตรงนั้นหรอก ตอนนี้หนูตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินของหนูไป ส่งเสียลูกเต้าเอาเอง เพราะว่าเขาไม่ส่งแล้ว อยากจะส่งเสียพ่อแม่ก็ส่งเอาเอง เขาไม่ส่งแล้ว อันนี้เป็นความผิดพลาดของพ่อแม่และครอบครัวหนูเองนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ